สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาลองกล้องน้อยอีกเด้อมื้อนี้เบิ่งมันสิได้สิใจดีส่ำใด มันสิถ่ายได้เต็มบ่มาลองอีกรอบจ้า มาเลาะชมสวนมาเลาะอั่นสวนสาธารณะ ในเมือง Düsseldorf มาลองกล้องน้อยใหม่อีกรอบ มาย่างเล่นสวนสาธารณะจ้า ถ่ายได้ส่ำนี้ก็ว่าสุดยอดแล้วเด้อจ้ากล้องน้อยนี่ เวลาเราย่างเราเดินนี่มันสิ มันสิแกว่งอยู่แขนเราแต่ว่ากล้องสิบ่แกว่งไปนำ ดีอยู่จ้า แต่ว่าก็สิพยายามเรียนใช้เพราะว่าใช้ยังบ่ทันได้เป็นคัก ถ้าเราใช้บ่เป็นมันก็ใช้บ่ถูกมันมันก็ ก็ว่ามันบ่ดี แต่ว่าถ้าผู้ใดใช้เป็นแล้วมันก็ดีจ้า อันนี้สิบิน บินชมข้างบนเด้อจ้าเด้อ สิพาชมวิว พาชมวิวสวนสาธารณะ สวนนาฬิกาจ้า นาฬิกาอยู่นี่มียี่สิบ มียี่สิบสี่นาฬิกาอยู่สวนแห่งนี้ เป็นสวนสาธารณะเขาเจ้ามาแล่นมาออกกำลังกาย มาเดินเล่น ก็สิถ่าย ถ่ายชมวิวเข้าไปฝั่งทางในเมือง Düsseldorf เด้อจ้า เพราะว่าเราสิไปถ่ายอยู่ในเมือง เขาก็ห้ามเราถ่ายบ่ได้ เราก็ต้องออกมาถ่ายชานเมือง ถ่ายแล้วก็บินขึ้นสูงจักหน่อย มันจั่งสิไปเห็นวิวในเมือง เดี๋ยวสิบินเข้าไปทางในเมืองฝั่งในเมืองเด้อจ้า เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อนรอบรอบนาฬิกา นี่ล่ะจ้าบินขึ้นสูงมา สิเป็นบริเวณไอ้สวน สวนสาธารณะ เป็นสวนปาร์คสวนออกกำลังกาย คนมาย่างเล่นมาเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวสิหันกล้องเข้าไปทางในเมืองเด้อจ้า นี่จ้า ฝั่งเข้าไปทางในเมือง Düsseldorf ก็บิน บินชมได้แค่นี้ล่ะจ้า เพราะว่าในกลางเมืองซะแท้เพิ่นก็บ่ให้เราบินเข้าไป เพราะว่ามันต้อง มันมีเขตหัว ไอ้ ห้ามอยู่ ก็บินได้แต่ทางนอกนอก ก็แต่ว่าก็มองเข้าไปในเมืองมันก็แนมเห็นอยู่ ฝั่งทางในเมือง Düsseldorf เด้อจ้า อันนี้อยู่นอกเมือง หม้องยืนอยู่นี่ หม้องยืนถ่ายอยู่นี่ ยืนบินอยู่นี่ คือว่าเป็นนอกเมือง เข้าไปข้างในนี่คือเป็นว่าฝั่งในเมืองเลย กลางเมืองเลย กลางเมือง Düsseldorf จ้า นี่ล่ะจ้า ฝั่งกลางเมือง Düsseldorf ในเมืองเพิ่นก็มองเห็นได้แค่นี้ล่ะจ้า เพราะว่าเราเข้าบิน บินเข้าไปใกล้เพิ่นก็บ่ได้ เดี๋ยวมันสัญญาณมันสิเตือน เพราะว่าเขามีเขตห้ามอยู่ว่าบินได้ส่ำใดส่ำใด เขตใดบินได้ เขตใดบินบ่ได้ ก็ต้องโงออกมา เพราะว่าถ้าสัญญาณเตือนแล้วเรายังขืนไปอยู่มันก็ เดี๋ยวเครื่องเราสิตก ทีละลงมาละจ้า
Ich mache jetzt schnell nach oben, ja? Achtung.